เคล็ดลับวิชาแปลมั่ว อย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามเขาด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่านเรื่องนี้กันต่อเลยนะครับ ตอนที่ 5 ถึงตอนที่ 7 นะครับ หยุด บุม นี่เหรอนกฮูก แข็งแกร่งกว่าที่นายบรรยายไว้อีกนะ ปีที่แล้วฉันเพิ่งจะคุ้นเคยกับยาเบอร์3 ตอนนี้ฉันใช้ได้ถึงเบอร์4 แข็งแกร่งกว่าปีที่แล้วไม่น้อยกว่า10 เท่า ไม่เจอกันแป๊บเดียวเก่งขึ้นเยอะเลยนี่ ฉันต้องมองนายใหม่ซะแล้ว เร็วเร็วมาก เป็นฉากที่น่าเวทนาจริงๆ นกฮูกน่าจะปรากฏตัวแล้วล่ะ เป็นเขาก็ดี เพราะถ้าเป็นนกฮูกภารกิจที่เธอมอบให้ฉันเป็นอันเสร็จสิ้น เราสองคนก็แยกย้าย ฉันช่วยเอง เธอไปดูสถานการณ์ด้านหน้าก่อนเถอะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้เงินฟรีๆหรอกจริงไหม คุณนายเศรษฐี <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ผมจะคุยธุรกิจกับป้าน่ะ ป้าช่วยบอกผมหน่อยสิ ถ้าตีเป็นเงินชีวิตป้ามีราคาเท่าไหร่ ขณะเดียวกัน พวกแกตัดสินใจกันมาเลยว่า ระหว่างพวกแกสองคนใครจะตายก่อน ทำไงดี จะมองดูนักสู้ตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้เด็ดขาด เพราะเขาคอยปกป้องคนธรรมดาอย่างเรามาตลอด ทำได้แค่ช่วยยื้อเวลาหวังว่าตานั่นจะพึ่งพาได้อย่างที่โม้ไว้นะ ฟุบ เป้ง ปล่อยพวกเขาซะ เป็นแค่คนธรรมดาแต่ไม่รู้จักเจียมกำลังตัวเองเลยนะ ตาย ตูม ยกโทษให้ไม่ได้ ฟิงเป้ง โอ้โอ้ การแสดงเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น ฟิว เอ๊ะ นางเอกก็เริ่มบ้าคลั่งแล้วนะครับ ยา น้อย ใช่ ตอนอยู่ที่คาราโอเกะมังกรเงิน ฉันก็น่าจะฉุกคิดขึ้นสักหน่อยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นองค์กรมังกรเงินนะ ปีที่แล้วที่สถานการณ์สงเคราะห์ชิงกังก็เป็นผู้หญิงกระดูกคนนี้แหละที่ช่วยพานกฮูกหนีไป ความแข็งแกร่งไม่แพ้ฉันเลย คิดไม่ถึงเลยว่าจะยุ่งยากขนาดนี้ เรารีบส่งสัญญาณต่อพันธมิตร ให้ ส่งนักสู้ติดอันดับมาช่วยเถอะ ตูม คิดจะหนีเหรอ เมื่อปีที่แล้วองค์กรถูกพันธมิตรคอยจับตามอง พวกเราต้องใช้ชีวิต แบบหนีหัวซุกหัวซุน สมาชิกก็ลดลงเรื่อยๆ ดังนั้นองค์กรถึงได้รีบ ปรับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ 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 เมื่อปีที่แล้วองค์กรถูกพันธมิตรคอยจับตามอง พวกเราต้องใช้ชีวิตแบบหนีหัวซุกหัวซุน สมาชิกก็ลดลงเรื่อยๆ ดังนั้นองค์กรถึงได้รีบรับสมาชิกเพิ่ม โดยที่ไม่สนว่าจะเป็นวิธีไหนหรือคนแบบไหน งั้นก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว ป้าก็ช่วยตัวเองไปแล้วกัน เดินจากไป ท่านนกฮูกเคยหลุดปากออกมาว่ามีเด็กกำพร้าคนหนึ่ง ในสถานสงเคราะห์ชิงกังเคยดูด ซึมซับยาเบอร์6ได้สำเร็จ นี่มันเป็นเรื่องที่แม้แต่ท่านนกฮูกก็ทำไม่ได้ มีแค่คนที่ดูด ซึมยาเบอร์6ได้เท่านั้นถึงจะได้กลายเป็น ราชามังกร และมีเพราะฉันมีความสงสัยเรื่องราชามังกรก็เลยแอบสืบหาข้อมูลลับของนกฮูก ฉันค้นพบว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์การทำลายล้าง ในครั้งนั้นเหมือนกับท่านนกฮูก เพราะฉะนั้นฉันก็เลยสงสัยว่าเธอก็คือราชามังกร สำหรับองค์กรเลวๆอย่างมังกรเงินทำอะไรมันก็ไม่เกินไปหรอก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ตอนนี้ ตอนที่นึกภาพย้อนหลังนะครับ เป็นไปไม่ได้ ในขณะที่ยานำพลังอันยิ่งใหญ่มาสู่คนธรรมดา แต่ก็มีผลข้างเคียงที่รุนแรงมากเช่นกัน มันสามารถทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนดุร้ายกระหายเลือด สับสน ความจำเสื่อม และแม้แต่กระทั่งตายได้ ในขณะที่ราชามังกร กำลังใช้พลังอยู่นั้น ก็มีความเป็นไปได้ที่สติจะเลอะเลือน ก็เลยไม่รู้สถานะตนเองที่แท้จริง ของตัวเอง ก๊าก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  เธอถูกทิ้งอีกแล้ว ช่างน่าเวทนาจริงๆ แต่เธอมักจะลืมมันไปเสมอ ตุ้ม ความเร็วก็งั้นๆ ส่วนความแข็งแกร่งก็ยังห่างไกล ไม่ผ่าน เพ็ง ฉันจะช่วยเธอปลุกพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเอง ตุ่ม ถ้างั้นจะเริ่มแล้วนะ กระอักเลือด จงเจ็บปวด และความเกลียดชังจะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นได้ เธอไม่ควรมีความอ่อนโยนขนาดนี้หรอกนะ เธอเคยถูกทิ้งถูกคนใกล้ชิด ที่สุดทรยศ ลองยอมรับตัวเองในสภาพตอนนี้ซะ อย่าบีบบังคับตัวเองอีกต่อไป อีซิ่วหลิง ตุ่ม เธอเป็นคนเดียวที่ดูดซับยาเบอร์6ได้สำเร็จ และเธอมีพลังความแข็งแกร่งที่ทำให้ฉันอิจฉาได้อย่างบ้าคลั่ง จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย